สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมาถ่ายช้างอีกหนึ่งเชือกนะคะ ที่กำลังจะกลับบ้านนะคะ ชื่อช้างคำปั่นนะคะ เป็นพายเป็นเพศ เมียนะคะ เป็นพังนะคะ จะเดินทางกลับสุรินทร์นะคะ แต่ ก็เกิดปัญหานะคะ คือช้างได้ ทำรถนะคะ ไม่ยอมไปนะคะ ทำรถพังเลยนะคะ ตอนนี้ก็ เจ้าของรถ ก็กำลังซ่อมรถอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังเดินทางกลับไม่ได้นะคะ ยังรอ ซ่อมรถให้เสร็จก่อนค่ะ อ่า ตอนนี้ตกงานก็ยังลำบากอยู่เนาะ ขึ้นรถไม่ได้นะคะ แล้วรถก็ยังมาพังอีก มาซ่อมอยู่สวนช้างไทยๆได้สองวัน สองวันแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ เป็นช้างของ พ่อใหญ่เหล่นะคะ กับคุณยายนงค่ะ อ่า ซึ่งแม่ควานรู้จักดีค่ะ นี่นะคะ ได้มาพักอาศัย ขอพักอาศัยอยู่สวนช้างไทยๆก่อนนะคะ อ่า ทาง เจ้าของสวนก็ ไม่ว่าอะไรนะคะ คือให้อยู่ ให้อยู่ ให้อยู่พักไปก่อน จนกว่าจะซ่อมรถเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือที่พักของ ควานนะคะ คือมาพักตรงที่เรา ไว้รับแขกนะคะ ปกติจะไว้รับแขก ก็มาขอพักอาศัยตรงนี้อยู่นะคะ โอ้ยมืดเนาะ ปรับแสงก่อน ปรับแสงก่อน เนี่ยค่ะ อ่า ทางช่องน้องโอปอลแฟมิลี่ก็ จะมาเป็นสะพานบุญนะคะ แม่แม่ แฟนคลับ หรือคนใจบุญนะคะ ที่ต้องการช่วยเหลือ พังคำปั่นนะคะ กับ พ่อควานแม่ควานนะคะ ก็ สามารถ ติดต่อได้นะคะ เดี๋ยว มาหา พ่อควานนะคะ คือคุณตาเหล่นะคะ
ต่างชาติต่างชาติต่างชาติ
อ่ะ เป็นจังไหนเนี่ยตาเอ้ย เนี่ยนะคะโดน
เอออันนี้ครับ มันทับเออนั่ง ตั้งเวมันทับ
ถึกสร้างเบียดดิ
เบียดเบียดตั้งเบียดใส่อันนี้รถนี่
อืม
เครื่องทางรถนี่
ห้องตาบอดน้ำ
อืม นี่นะคะ คือ คือสภาพรถนะคะ ช้างก็ทำรถนะคะ พังค่ะ ก็ยังไม่สามารถกลับสุรินทร์ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ยังซ่อมอยู่นะคะ
เราจะไปอยู่
วันนี้ได้ไหมตาเสร็จไหมคิดว่า
เสร็จเสร็จเสร็จ
เสร็จเนาะ
อาจจะออกตอนเย็นนี่แหละ
ค่ะ อ่างั้นก็ ขอเบอร์ ขอเบอร์ติดต่อคุณตานะคะ เพื่อมีเผื่อมี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะแฟนคลับ
เบอร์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 
เอฟ ซี
เบอร์
ทางช่องน้องโอปอลแฟมิลี่ได้ช่วยเหลือนะคะ เป็นสะพานบุญนะคะอาตาบอกบอกเบอร์เลยค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สี่เก้า
สี่เก้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด ห้าสอง
ฮะ
ห้าสอง
ห้าสอง
เจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา
เริ่มงงแล้วค่ะ
ศูนย์หกสี่
อ่า
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปด
ห้าสองหนึ่ง แปดเจ็ด
โอเคค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยว แม่ควานน้องโอปอก็จะ พิมพ์ใส่หน้าจออีกทีหนึ่งนะคะ ให้ แฟนคลับได้ช่วยเหลือนะคะ ตกงานยังไม่พอค่ะ มาลำบากซ่อมรถอีกนะคะ ตอนนี้ก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ ยังอยู่ที่สวนช้างไทยๆอยู่นะคะ เนี่ย ยังซ่อมรถอยู่นะคะ เฮ้ย เป็นตะเมยเนาะตาเนาะ โอ้ผาเอ่ย มาเฝ้ายังผา เนี่ยนะคะ คุณตายังเจ็บขาอยู่นะคะ อ่าที่นี่ก็คือสวนช้างไทยๆนะคะ สวนช้างไทยๆเหลือช้างสามเชือกนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงปีใหม่นะคะ แม่ควานจะไลฟ์สด ไลฟ์สดขาย อาหารช้าง อ่าเพื่อบรรเทานะคะ บรรเทา ความเดือดร้อน ไปไหนไม่ได้นะคะ หารายได้ไม่ได้เนาะ เงินเดือนไม่มีเราก็ต้องหาทางออกนะคะ อ่าต้องขอบคุณแฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ อ่าได้แนะนำให้แม่ควานนะคะไลฟ์สด ขายอาหารช้างนะคะ เพื่อช่วยในการ ช้างอยู่รอดนะคะ แล้วก็คนเลี้ยงช้างก็อยู่รอดนะคะ อันนี้นะคะ พังคำปั่นนะคะ สงสัยไม่อยากกลับบ้านบอ อันนี้ก็จะเป็น ช้างที่เขาย้ายออกไป นะคะ ช้างพังสร้อยทองน้องแอนนะคะ กลับไปอยู่สุรินทร์นะคะ เนี่ย ให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เป็นบ้านของแม่ควานนะคะ น้องโอปอนะคะ ส่วนหลังนี้ก็เพิ่งย้ายไปเมื่อวานนี้นะคะ ได้ขนช้างกลับบุรีรัมย์ค่ะ ทางโน้นก็จะเป็นพังบุญมานะคะ นี้ พังคำปั่นค่ะ ผู้ ช่องน้องโอปอจะมาเป็นสะพานบุญนะคะ เพื่อที่ เผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ได้ช่วยเหลือ ช้างตกงานได้กลับคืนสู่ถิ่นนะคะ เดี๋ยว แม่ควานจะ ลงเบอร์โทรไว้นะคะ ของ พ่อควาน คำปั่นนะคะ เพื่อที่จะให้ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะแฟนคลับ ได้ช่วยเหลืออีก เส้นทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้องโอปอได้ทำ คลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ